สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50ยังฟิตได้
วันนี้เราจะมาเล่น cardio กัน 4 ท่านะครับเราจะทำท่าละ
ค่ะ
20 วินาที
ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเพิ่งฝึกใหม่หรือทำแบบลดแรงกระแทกขานะคะให้ทำแบบโค้ชพี่กุ้งค่ะ
นะครับ ครับผมครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับโอเค
ค่ะ ถ้าใครไหวเดี๋ยวทำแบบโค้ชพี่ตุ้มนะคะ
พร้อมครับผม ไปครับผม
20 วิค่ะ
โอเคครับผมครับเตรียมตัวท่าที่2ครับ high knee ครับผม
ค่ะ
ไปครับผม high knee
เลือกเอาค่ะทำแบบไหนก็ได้
โอเค ท่าที่3เลยทำ butt kick ครับผมมือไว้ที่ก้นครับผมโอเคไปครับผม ลุย
เกือบแล้วค่ะ
โอเค และท่าที่4นะครับโอเคเตรียมพร้อมครับผม ไป
อีกนิดนึง
โอเค4ท่านะครับ
ค่ะก็ทำ 3-4 เซตตามกำลังค่ะ
ครับผม
รูปแบบเนี่ยแล้วแต่ว่าจะทำแบบโค้ชพี่กุ้งหรือทำแบบโค้ชพี่ตุ้มก็ได้นะคะแล้วก็เสร็จ1เซตก็พักสัก
ครบยุ่มก็ได้ ครับผม 20 ถึง 30 วินาทีหรือ1นาทีแล้วแต่กำลังของเรานะครับ
ค่ะแล้วก็ค่อยไปต่อเซตที่2ค่ะ
ใช่เราอาจจะทำประมาณสัก3รอบ
ค่ะข้อมูลดีๆอย่างนี้คลิปออกกำลังกายสนุกๆแบบนี้จ้า
ขอบคุณครับผม
แล้วก็โค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50ยังฟิตได้
บ๊ายบายสวัสดีครับ